ท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ก็สิไปใส่ไส้กุ้งคือเก่าเด้อครับผมอีพ่อคาพาเลาะ วันนี้จะพามาดูวิธีใส่ไส้กุ้งข้ามคลองนี่แหละครับพาหนะครับผม พาหนะ พาหนะครับผม นี่ คลองนี่แหละครับผม ต้องเตรียมตัวสิลงใส่แล้วครับ อันนี้ลงกลางด่างก่อนเด้อท่านผู้ชม มันมีด่างหนาใช่ครับข้ามคลองเนี่ยนี่ คลองนี่น้ำก็อยู่ประมาณจัก สองเมตรครึ่งเนาะครับเนาะความลึกของมันประมาณสองเมตรกว่า สองเมตรสี่สิบนี่แหละครับผม ใส่ด่างใส่ใหญ่ข้ามคลองเลยท่านผู้ชม เพราะว่า คันบ่ดัก หนาหนาไส้เขาเอิ้นด่างหนาไส้ กุ้งซิวปูปลาเขาก็สิบ่มา เข้าไส้ให้เฮาดอกครับเพราะว่ามันก็สิเพิ่นหนีได้พอดีมันมา เวลากุ้งซิวมานี่ปูปลามามันก็สิมามาคาด่างมันก็ไล่น้ำด่างครับไล่ไปไล่ไปมันก็สิมาพ้อ ด่างไส้ของเฮา เขาก็สิถือกินหัวอาหารพออีพ่อคาพาเลาะเอาหัวอาหารใส่ในหัน ใส่ในผ้าด่างไส้ไว้เขาถือกินเขาก็สิเข้าไป จังค่อยจะได้กุ้งได้ซิว ได้ปูปลาหน้าน้ำมากิน กับง่ายครับใส่ยามมื้อแลง ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งครับภาษาบ้านเฮาก็เด็กน้อยเลิกโรงเรียนเนาะ ยามเด็กเลิกโรงเรียนบ่ายสามครึ่งครับมาใส่นี่ ก็หนาวแน่อยู่ท่านผู้ชม อากาศแต่ว่าตอนบ่ายมันก็บ่หนาวปานใดพอทนครับน้ำก็เย็นอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่เย็นแรง บ่คือยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้านี่เย็น ใส่ไว้ยามนี้ก็พุ่นล่ะครับยามมื้อเช้าพุ่นล่ะจั่งสิมายาม
แต่มาดูฟังมันเพราะว่าไอ้ ยางมันเลยยางมันเลยไปเลยมา
นี่เขาเอิ้นคลอง
ยางไม่อยู่ครับต้องเอาไว้เอาไว้ด้วยก่อน
กุดจาพะนะคลองกุดจาครับ
มันแล่นหนี แล่นไปแล่นมา มันแล่นแล่นไปแล่นมาต้องเฮ็ดดูฟังครับทำให้ดูฟังบ่ได้
อยู่บริเวณแถวนี้มีหลายคลองเลยท่านผู้ชม
แก้มเกมอะไร
แต่ละคลองก็มีชื่อของเขา ที่อยู่ใกล้เคียงเคียมกันเป็นพ่วงกันอยู่นี่ก็มีหนึ่ง
แนวทวงกัน
คลองหนองคลองน้ำแดงพะนะ
โคมสองส่วนเท่า
คลองน้ำแดงก็ติดกับคลองหนองแซงครับ อันคลองหนองแซงก็ติดกับคลองหนองแสงมันมีชื่อครับท่านผู้ชม อันนี้พี่พ่อค้าว่าให้ฟัง แล้วก็สิมา หาคลองคนหัวล้าน ออกจากหันมันก็สิมาหาคลอง กุดจา ครับคลองกุดจา คลองกุดจาออกจากคลองกุดจาก็จะไป คลองหนองมาจอก นั่นเห็นบ่มี มีชื่อ ออกจากคลองหนองมาจอกก็จะไปคลองเลิงกุ้งพะนะโอ้ครับผม มันมีชื่อเลยครับอันนี้มันอยู่ตาม อ่า ข้างลำลำเสียวครับ มันจะเป็นคลองไหลออกมาจากพวก โน่นพวกเนิน มันจะเป็น ห้องลงมา บาดนี้ทั้ง ราชการเพิ่นก็มาพัฒนาเอารถแมคโครมาหยังมาจกออกบ่ให้น้ำท่วมเขาครับให้น้ำมันระบายได้ง่าย แต่ก่อนน้ำแกงมานี่ มันสิท่วมเขาแล้วมันสิระบายยากครับลงลงมันลงลงช้ามันเถาะมันลงยากมันค่า มันค่ากกไม้กกไหลแหน่ทั้งมัน ตื้นเขินแหน่มันก็เลยกักน้ำ ไปท่วมเขาคนพอดี เพิ่นก็เลยมาซอยคลองจกคลองน้ำลึกอยู่เด้ครับท่านผู้ชมสองเมตรกว่าพุ่นเด้อ นี่พ่อค้าพาเลาะขี่จอร่อนตัวจอร่อนน้ำมัน คลองกุดจาพะนะ อยู่ใกล้ๆกับคลองหนองหมาจอกว่าซั่น เอามาลุ้นกันเบิ่งครับ ครั้งแรกละนี่ ที่พ่อค้าพาเลาะ ขี่จอร่อนข้ามคลอง เลิงกุ้งพะนะคลองกุดจา เอา ครั้งแรกในชีวิตเลยหัวตะมา ลองเบิ่งนี่แหละครับถ้าเบิ่งผลย่ามยามผล มันได้ถือบ่ ลุ้นกันครับอันนี้ขณะนี้กำลังกลาง ด่างหน้าใส่พะนะ ยาวเติบเลยครับนี่ เก้าเมตร ความกว้างเก้าเมตรครับ กว้างเก้าเมตร ใส่ลอยไว้ชี้จะร่อนเขาขึ้นมา แล้วจังสิเอา ตัวไส้ลงไปปักอันนี้บ่ทันได้ปักไส้เด้ท่านผู้ชม ครึ่ง ด่างหน้าไส้ก่อนครับ ครึ่งด่างหน้าไส้ก่อน มาที่นี่ก็สิมาเอาไส้ไปปักครับ ลอยกลับมาแล้วครับลอยกลับมา เพื่อจะเอาใส่กุ้ง ไปดักกุ้งในบ้าน โอ้ย ดินไก่เจียนเจียนท่านผู้ชม นะเห็นน้ำหลายๆที่ย่ำแรงบ่มีเด้ท่านผู้ชม หมู่เพิ่นดูดไปเฮ็ดเขาหน้าบอกหน้าปังแน่ดูดไปเฮ็ดปลูกหญ้าปลูกยูดูดไปปลูกผักปลูกหญ้าปลูกตัวหัวหอมกิน หมดครับบัดนี้ผมจะเอาด่างไส้ลงไปใส่เด้อ นั่นเงี้ยอ่อนตวนอยู่ครับใส่เงี้ยอะไรเด้อนั่น ก็สิปักเลยครับกลางหนาใส่แล้วก็สิปักใส่เด้บัดนี้ อ่า ปักใส่ ปักทีละฝั่งท่านผู้ชม เพราะว่ามัน คล้องมันใส่บ่ได้มันนำแล้วต้องใส่ด่างหนาใส่ปัก กรีดไว้ใส่ด่าง ข้างๆริมมันครับ ริมฝั่งซ้ายริมฝั่งขวาเลย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอาเข้าขึ้นยุ้งขึ้นสางแล้วบ่มีหยังดอกท่านผู้ชมนอกจากที่หาเลี้ยงงัวใส่ไส้ หาปูหาปลากินกับข้าวแต่ละรอแต่เฮ็ดนาปีหน้าครับผม เออ จังซี่ล่ะชีวิต ชนบทพะนะ งานก็นาเดียวครับ ทำนาแล้วก็มาเลี้ยงวัว เป็น งานเสริมเติมใส่พะนะ งัวก็ราคาถูกท่านผู้ชมเอ้ยคู่มือนี่ก็ได้ ตั้งแต่ขี่ว่าสัน คู่ละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นคู่ละห้าหมื่นหกหมื่น คู่มือนี่เอ้ย คู่ละเจ็ดหมื่น เขามาถามซื้อ เอา คู่ละสามหมื่นเท่าแล้วเอาครับผมไปใส่ฟังกับพุ่นแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปใส่ฟังกับพุ่นแล้วก็สิ ขึ้นพุ่นเลยครับบ่บ่กลับมาฝั่งนี้ ขึ้นกับพุ่นแล้วก็สิไปใส่ใส่ตะกร้าไปเลยครับ สิบ่กลับ มาทางนี้อีกสิขึ้นไปเลย ไปใส่ใส่ตะกร้าตัวเลย ยามเช้าก็สิมายาม ครับ ใส่แล้วล่ะท่านผู้ชม ใส่แล้วก็สิขึ้น ด้านพุ่นเลย พี่มาฮอดพี่มาใส่ใส่ตะกร้าครับผม ย่างมาบักไกลหนึ่งได้นี่อยู่คนละหม่องครับ ตัวนั้นใส่บ่ได้เพราะว่าฝั่งมันสั้นครับซึ่งมันบ่มีอุ้มอุ้มบ่หลาย ใส่ตะกร้านี่หาใส่น้ำอุ้มครับเพราะว่า กุ้งมันก็อาศัยปลาเนาะอาศัยปลาใหม่เฮาก็มาดักไว้นี่ เอาเหยื่อล่อเอา สามหลัง ครับ กุ้งกับตะกร้านี่ก็ได้ ใส่สามหลังครับผม เอามาลุ้นกันเบิ่งยามมื้อเช้า ว่ามันสิได้บ่นี่หลังสุดท้ายแล้วครับหลังที่สามใส่นี่ก็จะกลับบ้านเด้ท่านผู้ชมบัดนี้ จะกลับบ้าน ยามมื้อเช้าพุ่นน่ะจังสิมายามครับผม ประมาณเจ็ดโมงกว่าพุ่นมันหนาว มันหนาวก็เลยบ่มาแต่เช้าท่านผู้ชม นี่
ดูผลงานดูหน่อย
มือใหม่เด้นี่นี่ครับวันใหม่เด้บ่แม่นมือใหม่วันใหม่พะนะ อันนี้ยามมื้อเช้าเด้ครับเจ็ดโมงครึ่งแล้วเด้พระบิณฑบาตผ่านไปเด้สวนกับพระบิณฑบาตพอดีครับผม <laughs> อยู่บ่กล้ามายามใส่พระกับบิณฑบาตนี่ สิกู้แล้วครับนี่ ยามทีละฟังครับพอจะถอดตัวนี้แล้วนี่ สิบ่ว่าสิบ่ลอยครับสิบ่ลอยขวมสิเลาะไปทางด้านพุ่นอีก สิเลาะไปยามทางด้านพุ่นครับผม สิเลาะยามคนละทาง นี่โอ้ถือแน่อยู่ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย โอ้ไม่มีอยู่ครับเนี่ยโอ้ปลาซิวหางแดง กับกุ้งครับผมเลี้ยวง่ายอยู่ดอกเด้อ มื้อนี้คืออยู่ครับผม ใครอยู่เอา ได้กินแต่เที่ยละ เช้ากับเที่ยง ยามมื้อแลงก็สิมาใส่คือเก่าล่ะครับผม เพราะว่าหามื้อกินมื้อครับมันบ่มี หลาย พอได้กินหลายมื้อครับใส่มื้อกินมื้อ บาดนี้ใส่ตัวนี้ยามตัวนี้แล้วก็สิเลาะไปทางพุ่นครับ ตอนเลาะก็สิขี่สกายแล็บนี่แหละครับผมสกายแล็บที่ขี่ไปนี่แหละ อ้อมไปทางพุ่นครับไปยามทางพุ่นนี่ตัวนี้ยามแล้วครับฟังนี่เราจะไปยามฝั่งนั้นก่อน พี่ครับพี่คนละฝั่งครับอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ บางแนวต้นน้ำท่านผู้ชมเอ้ยก็ลงบ่ระวังบ่ได้เดี๋ยวผมใส่รองเท้าเด้ ใส่รองเท้า ขัดซูพะนะ ลงเลยแหละครับผมเป็นเป็นรองเท้ายางหวา ยางพารา รองเท้าผ้าใบก็ลงบ่ได้ครับมันเปียกมันจืดมันผุเร็ว อันนี้เป็นรองเท้า ยางพารา ใส่พ่อ ป้องกันน้ำครับ น้ำสิมีแต่ต้นน้ำเลยท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อ อันเลี้ยวเห็นอยู่นี่บ่แม่นโกงไม้ธรรมดาบ่แม่นนี่ต้นน้ำครับ เลาะข้างคลองนี่เว้ยท่านผู้ชมเอ้ย หลายครับ จักมันจะใส่แพได้แพดี หากิน ก็ยากมันค่านี่แหละครับอันนี้เลาะหาจนลาได้จังมีปองลง ข้างคลองก็บ่แม่นว่ามันเปลี่ยนท่านผู้ชมโอ้ยหกคือหยัง นี่หาช่อง เลาะหา หม่องไหนมันมีพ่อหม่องยางก็ลงไปใส่ครับ พวกน้ำหลายก็ ดาวเย็นครับคันบ่หาก็บ่ได้ อืม บ่หาก็บ่ซื้อหลายก็บ่มีเงินครับผม หาเช้ากินค่ำ หาซ้ำกินเช้านั่นก็โอ้ยได้แน่ท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้เอา เดี๋ยวสิไปเทให้เบิ่ง ใส่เรียบร้อยก็ใส่สกายแล็บพ่วงข้างนี่ครับผม พี่ มาฮอดหม้องปิดที่สกายแล็บมาก็มายามใส่ตะกร้าตัว เออนี่ใส่ตะกร้าใส่พวกมื้อนี้ก็น้ำรั่วนี่บ่ใครถือ มันกว้างครับมันบ่แม่นไส้ดัก มันเป็นไส้ล่อให้กุ้งเขาหาใส่น้ำอุ้ม น้ำบุงก็เอิ้นบุงสายใส่น้ำบุงเสียว คันบุงมุ่นก็จะเป็นบุงมุ่นบุงซี่ก็เป็นบุงซี่อันนี้บุงเสียวครับ โอ้ ได้บ่ได้เอามาเทเบิ่ง เอามาเทเบิ่งเทให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวบัดนี้ จอดแล้ว สิมาเทแล้วครับท่านผู้ชมบัดนี้เทเบิ่ง ว่ามันสิได้น้อยได้หลายปานใดเออมันก็พอได้แล้วง่ายอยู่ดอกครับผม แล้วง่ายอยู่ครับ ท่านผู้ชมก็จะว่าเฮ็ดจั่งใดกินเพิ่นจะว่าเนาะครับ เอามา ออมครับเอามาแกงใส่ผักแล้วก็ใส่ ส้มมะกอกมะกอกสุกครับยามนี้เอามาต้มใส่กัน เอ้พ่อค้าบ่เคยถ่ายเบิ่งจักเทื่อดอกเวลาต้มแล้ว เอามาต้มใส่บัก ผักกับผักกาดแส่ ลางเทื่อก็แกงใส่บักฟักลางเทื่อก็แกงใส่บักแตงครับ ลางเทื่อก็แกงใส่อ่าสายบัว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมจั่งซี้ใส่ผงนัวเข้าไป ก็แซ่บอยู่ท่านผู้ชมแล้วคาบเขาอยู่ เอามาลุ้นกันเบิ่งเวลาเทแล้วสิได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ จั่งซี้ล่ะครับวิถีชีวิต คนบ้านเราพะนะบ่หาก็บ่ได้กินท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวแต่เงินซื้อจักสิไปหามาแต่ไสเงินก็ได้ครับผม นี่ สามด่างครับ ใส่ตะกร้า เทแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่ามันจะได้น้อยได้หลายปานใด หากินจั่งซี้ไปเรื่อยๆแหละครับอีกจักหน่อยมัน น้ำลดลงแห้งๆเดือนเมษาพฤษภานี่ หรือมีนาเมษานี่น้ำมันก็ดีจ้อนลงลำเสียวครับ บัดทีนี้ก็จะได้ไปใส่ นั่นเด้ครับบัดนี้เขาเอิ้น กระสังใหญ่ เขาสิเฮ็ดเป็นกระสังบักใหญ่ สี่เหลี่ยมมีเอาฟดไม้ฟดผาดางห้อง เอาไปไว้ในน้ำครับเอาเป็นอุ้มไปไว้ในน้ำบัดนี้บัดนี้นั่นก็ยกขึ้นครับเอ้ย นั่นก็คักคือกันเด้อท่านผู้ชม นั่นก็พอได้กินอยู่ครับแต่ว่าเอาเห็ดเป็นอุ้มบักไง เห็ดเป็นอุ้มอุ้มรุมมัดใส่กันไว้ไหมครับท่านผู้ชมบัดนี้เอาผ้าแดงเขียวห่อ ผ้าแดงเขียวห่อมัดไว้ บัดนี้ก็ย่ำมันก็ดึงขึ้นครับดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเอาออกครับ คอยสู้สู้สู้ขึ้นมาจากน้ำท่านผู้ชม เดี๋ยวหนาแรงนี้พ่อคาพาเลาะสิพาไปยามให้มันแรงก่อนครับพุ่นมาละ มีมีหน้าเมษาพุ่นละครับเวลาน้ำหมดพุ่นเอาบัดทีนี้มาเบิ่งเทแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมเป็นได โอ้ได้แน่ท่านผู้ชมเอาสวดๆนะครับผม อ่าแล้วแล้วเช้ากับ เที่ยงละครับผมมื้อนี้เอาได้กินสองคาบอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยกันบ่มากก็บ่หาเอาสวดๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นด้วยครับเด้อสวัสดีครับ